ปี 2565 ดาวดวงใหญ่ย้ายข้ามราศี ดวงใครจะรุ่ง ดวงใครจะร่วง มารับชมกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สอบถามตัวชะตาส่วนตัวกด a.yor8 ใน Line ID นะครับ สุขแล้วก็ทุกข์ ทุกข์แล้วก็สุข ได้แล้วก็เสียไป เสียไปแล้วก็ได้มา เป็นเรื่องธรรมดา พระธรรมเทศนาหลวงปู่ชาสุภัทโทครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงดาวดวงดีๆนะครับ ที่จะมีผลกระทบของชาวมีนก่อนนะ เพราะในช่วงจังหวะปี 2565 เนี่ย ดาวใหญ่ๆหลายดวงนะทำการย้ายเรือน ทำให้มันมีทั้งข้อดีก็ดีสุดนะ ข้อเสียก็ยังมาสุดเช่นเดียวกันนะครับ เอายกตัวอย่างอย่างดาวพระพฤหัสก่อนนะ พระพฤหัสเนี่ยนะครับ เป็นตัวแทนของ องค์ความรู้นะ พระนะ เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์นะครับ ทีนี้ดาวพอดาวพระพฤหัสนั้นโคจรมาทับลัคนาเรือนชะตาของชาวราศีมีนเนี่ยนะหนึ่งเรือนนะมาจากเรือนตนุลักษณ์นะหนึ่งเรือนมาจากเรือนกัมมะนั่นแสดงว่าชาวลัคนาราศีมีนนะ ดาวตัวเองกลับเข้าเรือนนะ ขวัญกำลังใจต่างๆนั้นกลับเข้ามาแล้วนะความพร้อมที่จะสู้นะความพร้อมที่จะเตรียมเหมือนแบบบุกป่าฝ่าดงฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนั้นกลับเข้ามาแล้ว เมื่อสู้ไปแล้วจะสำเร็จไหมล่ะก็ต้องบอกว่าสำเร็จนะในทุกกรณีแทบจะทุกๆด้านที่ชาวลัคนาราศีมีนนะได้กระทำลงไป ด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับของชาวลัคนาราศีมีนเอง พระฤหัสไปยืนในตำแหน่งนี้นะครับเขาเรียกว่า สักหลายปีนะกว่าจะวนโคจรมาหนึ่งรอบปกติดาวพระพฤหัสจะเดิน1ปีย้ายราศี1ครั้งเนี่ยนะครับก็ถือว่าประมาณสัก12ปี13ปีเนี่ยนะจะกลับเข้ามาอีก1รอบนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงจังหวะนะที่ชาวลัคนาราศีมีนจะต้อง รับรู้ไว้เลยนะครับว่า มีดาวดีเข้ามานะเป็นดาวดวงใหญ่ขนาดนี้ประธานแห่งดาวสุภเคราะห์ทั้งมวลกลับเข้าเรือนตัวเองนะครับมีนจะประสบความสำเร็จได้ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองทำนะครับ พระฤหัสอีกเดือนหนึ่งนะมาจากเจ้าเรือนของภพกัมมะนะกัมมะหมายถึงว่าหน้าที่การงานเนอะสิ่งที่ตัวเองนั้นได้กระทำลงไป ก่อนหน้านี้นะบางสิ่งบางอย่างกระทำอะไรลงไปไปตกวินาศไง จะก่อร่างสร้างตัวจะทำอะไรไปปุ๊บมันก็ไม่ได้สมหวังนะไม่ได้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจนะครับบางสิ่งบางอย่างพอเริ่มไปปุ๊บเดี๋ยวมันก็ พังบ้างนะอะไรบ้างเนี่ยนะสูญเสียไปบ้างนะ ทีนี้เนี่ยพอพระฤหัสเนี่ยนะครับที่มาจากภพกัมมะมาทับลักษณ์ก็อย่างที่บอกนะทั้งเป็นตนุทั้งเป็นกัมมะแต่นั้นเนี่ยนะครับหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะมั่นคงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะทำงานทั้งอาชีพประจำทำงานทั้งธุรกิจส่วนตัวมันก็จะดีขึ้นทั้งสิ้นนะแต่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงและความสามารถของมีนเองล้วนๆนะในอารมณ์ในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับถือว่า ข้อดีนะมันมีมากกว่าข้อเสียเพราะพระพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นประธานของดาวศุภเคราะห์นะครับประธานของดาวศุภเคราะห์กลับมาเนี่ยนะครับคุ้มโทษคุ้มภัยให้กับชาวมีนแล้วนะไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรมีปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นมามีนเองจึงมีสิ่งดีๆนะมาปกปักรักษามาช่วยเหลือมีคนมาคอยคุ้มดวงคุ้มชะตาด้วยนะครับเรียกว่าตลอดทั้งปี2565ถึงแม้จะต้องทำอะไรด้วยตัวเองต้องวิ่งเต้นด้วยตัวเองอยู่นะแต่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะให้คำชี้แนะนะครับเมตตาเอ็นดูชาวลัคนาราศีมีนตลอดทั้งปี2565เลย มีนจึงเป็นหนึ่งในลัคนาราศีนะที่จะประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานนะทุกสิ่งทุกอย่างที่กระทำไว้ทั้งสิ้น อย่างนะครับถ้ามันจะมีงานหนักๆนะอย่างสมมติมีงานหนักๆที่จะต้องเลือกละเอาบุคคลคนไหนขึ้นมาทำ มีนจะเป็นหนึ่งนะตัวที่ได้ถูกรับเลือกให้ไปเป็นเหมือนแบบว่า เฮดนะให้ไปเป็นคนที่เป็นผู้นำที่นำคนอื่นเขานั้นไปประสบความสำเร็จนะครับ แต่การกระทำต่างๆในปี 2565 อาจจะยังไม่ใช่ช่วงสะดวกสบายนะของชาวลัคนาราศีมีนต้องฝ่าฟันต้องต่อสู้ต้องเหน็ดเหนื่อยนะแล้วมันจะดีตามที่กล่าวมานั้นจริงๆนะครับเพราะดาวพฤหัสอย่างที่บอกนะเป็นดาวเจ้าเรือนตัวเองดาวเจ้าเรือนกับเข้าเรือนตัวเองเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีการตั้งตัวตั้งต้นขึ้นมาใหม่นะเหมือนคลอดใหม่นะเหมือนเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือข้อดีของดาวพระพฤหัสก่อนนะ ข้อดีของกลุ่มดาวพระพฤหัสที่จะส่งผลต่อกลุ่มอาชีพใดบ้างนะก็ต้องบอกเลยนะพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนของดาวพวกกลุ่มพระนะกลุ่ม นักศึกษานะนัก วิจัยด้วยนะนักวิจัย นะครับดังนั้นเนี่ยการที่ดาวพระพฤหัสมายืนในลักษณะแบบนี้นะคนที่อยากจะเรียนต่อนะเรียนต่อต่างประเทศได้ไหมก็ตอบว่าโอ้เหมาะสมนะเป็นช่วงจังหวะเหมาะสมเลยที่จะไปศึกษาต่อนะครับ อยากจะทำงานวิจัย นะแล้วจะประสบความสำเร็จไหมนะอันนี้ไม่ต้องถามนะไม่ต้องตรวจชะตาส่วนตัวเลยนะยังไงดาวพระฤหัสยืนมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าทำได้สำเร็จนะครับจากน้ำพักน้ำแรงแล้วก็มันสมองของชาวมีนเองนั่นเองนะครับ ความรู้ล่ะความรู้มาเต็มนะครับจะเสนอผลงานจะทำโปรเจกต์จบอะไรต่างๆเนี่ย นะครับทำออกมาได้ดีเยี่ยมนะทุกสิ่งทุกอย่างดีทั้งสิ้นนะจะสอบแข่งขันนะก็จะ ได้เหมือนแบบว่าคะแนนนะค่อนข้างสูงนะสูงมากทีเดียวนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการเรียนนะการศึกษาการวิจัยนะการต่างประเทศแบบนี้นะครับจะส่งผลดีนะกับชาวลัคนาราศีมีนทั้งสิ้นนะไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนก็ตามนะอย่างไรนะครับปี2565ไม่มีอะไรมาขวางทางเราได้แล้วนะ ทีนี้นะครับมาดูดาวดวงอื่นกันบ้างนะ ที่บอกว่า มันดีก็จริงแต่มันยังมีดาวอื่นๆยังคงเข้ามานะครับทำมุมทำองศาขัดในเนื้อดวงอยู่ นะมาพูดถึงดาวคู่เลยนะดาวคู่อย่างดาวพระราหูกับดาวพระเสาร์นะคู่นี้เข้ามาจากเจ้าเรือนเดียวกันไงเลยต้องพูดถึงเขาทั้งคู่นะพระราหูเนี่ยนะครับมาจากเจ้าเรือนวินาศนะซึ่งพระเสาร์เองก็เป็น เจ้าเรือนเกษตรในภพวินาศนะของเรือนชะตาด้วยนะครับวินาศนะเนี่ย จับของพระราหูก่อนนะ พระราหูเนี่ยนะครับวินาศนะมาอยู่ในเดือนของภพกระดุมพระนะ กระดุมพระเนี่ยก็แปลง่ายๆเลยการเงินนะวินาศเข้ามาการเงินนะทำอย่างไรล่ะก็หมายถึงว่าเป็นปีที่ก่อร่างสร้างตัวตามดาวพระพฤหัสจริงนะแต่บางครั้งเนี่ยต้องอาศัยเงินทุนนะจากการสนับสนุนนะลับๆนะจากการสนับสนุนจาก คนแดนไกลก็ได้นะหรือมีผู้ช่วยมาช่วยสนับสนุนในเรื่องของการเงินเข้ามานะ แบบนี้นะถือว่า ก็ยังแปลไปในแง่บวกอยู่ถูกไหมแต่บังเอิญว่าไอ้ดาวจากวินาศนะเนี่ยที่โคจรเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับบางคนไม่มีทุนจึงต้องเหมือน ไปขอกู้นะไปขอสินเชื่อเข้ามานะครับเพื่อจะก่อร่างสร้างตัวธุรกิจต่างๆนั้นกลับเข้ามานะถามว่า ถ้าเป็นการกู้เนี่ยกู้อยู่เรื่อยๆเลยนะตลอดทั้งปี2565นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราได้เงินมาก้อนหนึ่งนะมีนเองเนี่ยวางแผนด้วยตัวเองนะเพราะพฤหัสทับลัคนะครับพอได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็วางแผนว่าจะใช้เมื่อไหร่นะจะลงทุนไปเมื่อไหร่จะเก็บออมยังไงนะไม่อย่างนั้นนะครับ ดวงดาวอย่างดาวพระราหูเนี่ยเขาถือว่าปี65อยู่กับเราตลอดทั้งปีนะ พระราหูเนี่ยจะเคลื่อนที่มาในตำแหน่งในเรือนกระดุมพระของชาวมีนเนี่ยตั้งแต่วันที่30มีนาคมเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นในเรื่องตั้งแต่วันที่30มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยถ้าชาวมีนเนี่ยนะ บริหารจัดการการเงินไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวจะเหมือนเป็นหนี้สินระยะยาวนะโดยเฉพาะกลุ่มครูบาอาจารย์อย่างนี้นะครับจะเป็นหนี้สินระยะยาวได้นะ มีทุกกลุ่มนะไม่ใช่แค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนเอาไว้นะ พอมันเป็นในระยะยาวถามว่าต้องทำยังไงล่ะถ้าเราจะทำในลักษณะแบบนี้นะเราต้องหาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนนะหมายถึงข้อมูลการที่เราจะเอามาใช้ว่ามันทำแล้วมันคุ้มค่าไหมนะครับเพราะอย่างมีนเองเนี่ยนะมีองค์ความรู้นะมีทักษะในปัญญาเนี่ยสามารถเป็นที่ปรึกษาคนอื่นเขาได้เป็นอย่างดีสามารถให้คำแนะนำคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะครับ ครั้งนี้แหละเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เราจะต้องให้คำปรึกษาตัวเองนะแล้วก็หาข้อมูลเพื่อมาสนับสนุนในสิ่งที่เรากระทำด้วยตัวเองนะว่าอันไหนมันจะเสี่ยงเกินไปอันไหนที่จะไม่ควรเสี่ยงนะ ถ้าบริหารดีนะจะเป็นปีทองนะครับจะเป็นปีที่ชาวมีนนั้นร่ำรวยสร้างเนื้อสร้างตัวได้ได้เป็นเศรษฐีนะแต่ถ้าว่า บริหารไม่ดีนะปีนี้ในเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินก็จึงถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่นะตลอดทั้งปี2565เลย ดาวเจ้าเรือนอีกเรือนหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือทางด้านของดาวพระเสาร์นะดาวพระเสาร์เป็นในภพวินาศนะถูกไหมวินาศนะไปยืมไปเป็นลาภะไงวินาศนะเนี่ยก็หมายถึงการกู้ยืมอยู่แล้วนะมาเป็นลาภะเนี่ยยังไงซะนะครับก็คงจะต้องมีถูกเหตุนะเหตุให้ถูกแบบ ต้องกระทำนะในลักษณะแบบนี้เพราะวินาศเข้ามานะครับ ตัวเราเองเนี่ยนะพอเราเจอดาวเสาร์ทีไรนะมันสะดุ้งนิดนึงนะชาวมีนเนี่ยนะมันจะมีเรื่องไม่ดีเรื่องการกระทำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่มาเป็นผลก็มาเป็นผลเสียมาเป็นผลลบในดวงชะตาได้ดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าให้ในเรื่องของความอดทนนะดังนั้นมีนเนี่ยเป็นราศีที่แข็งแกร่งอยู่แล้วแหละนะพอดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนเดิมราภะของเราด้วยนะมาอยู่ในเรือนราภะถึงแม้จะมาจากวินาศเนี่ยนะก็ทำให้ว่านะครับชาวลัคนาราศีมีนใช้ความอดทนในการทำหน้าที่ของตนนะไม่ว่าจะทำอะไรนะครับประสบความสำเร็จแน่นอนนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่มีนลุยนะและฟันฝ่าไปในตลอดปี2565เนี่ย จะเหมือนเป็น ประสบการณ์ที่จะจารึกเอาไว้นะว่าครั้งหนึ่งฉันได้เคยลุยหนักขนาดนี้แล้วตัวฉันเองนี่แหละเป็นผู้สร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวของตัวเองนะครับและประสบความสำเร็จจริงนะตามนั้นเลยแต่ว่าไม่มีเส้นทางไหนนะที่โรยด้วยดอกกุหลาบไม่มีเส้นทางไหนที่จะปูพรมให้กับชาวมีนนะตลอดทั้งปีด้วยนะครับจะมีแต่เส้นทางที่เหมือน มีนเองฮะจะให้สลักชื่อเอาไว้นะว่าโอ้เส้นทางโหดโหดแบบนี้นะชาวมีนสามารถผ่านมาได้อย่างไรนะครับเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่ ประสบความสำเร็จแล้วก็จะผ่านเส้นทางที่คนอื่นเขาทำไม่ได้นะจนสามารถเนี่ยสร้างชื่อเสียงนะสร้างเกียรติยศให้กับดวงชะตาของชาวมีนเองได้เลยนะครับก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจไปนะว่าชะตามันเป็นแบบนี้มันเป็นช่วงจังหวะรอบแล้วกันนะที่ดาวใหญ่ๆท่านเขามาโคจรนะส่งผลกระทบถึงชาวลัคนาราศีมีน ทีนี้เนี่ยนะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งนะก็คือทางด้านของดาวมฤตยู ดาวมฤตยูเนี่ยนะเป็นตัวร้ายเลยนะเป็นวายร้ายนะครับเป็นพระเอกร้ายที่ยืนอยู่ในเรือนของกระดุมพระของชาวมีนมานานแล้วนะตั้งแต่ต้นปีเนี่ย2565เนี่ยก็ยังถือว่ายังยืนอยู่นะครับดังนั้นเป็นวายร้ายนะ มีนจึงต้องระมัดระวังในเรื่องของการบริหารการจัดการเรื่องการเงินให้ดีๆนะครับตั้งแต่ต้นปีเรื่อยลงไปจนกระทั่งวันที่7กรกฎาคมนะครับหลังจากนั้นนะหลังจากวันที่7กรกฎาคมไปแล้วเนี่ย ดาวมฤตยูนะครับพระเอกวายร้ายเนี่ยนะจะทำการเคลื่อนย้ายแล้วนะเคลื่อนย้ายที่ ไม่ได้อยู่ในภพการเงินของดวงชะตาแล้วแหละนะครับจะทำให้ว่าการเงินต่างๆของชาวมีนนะคล่องขึ้นนะหาง่ายขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเราเล่นช่วงเอานะว่าช่วงไหนหนักมันหนักๆแล้วก็ระมัดระวังนะ อย่าเพิ่งกล้าได้กล้าเสียนะที่จะลงทุนไปซะทีเดียวนะครับก็ต้องเช็คให้ดีๆนะครับเพราะยังไงผมคงไม่ได้มีความรู้เท่ากับชาวมีนเท่าไหร่หรอกนะ ทีนี้เนี่ยนะครับพอดาวเปิดโอกาสแล้วตั้งแต่7กรกฎาคมเป็นต้นไปนะช่วงโล่งๆเข้ามาแล้วนะครับก็ถือว่าจะมีแต่บริหารจัดการหลายๆอย่างแล้วมันจะมีกำไรนะเข้ามานะครับให้กับดวงชะตานั้นได้ด้วยนะครับแต่อย่างกลุ่มที่บอกนะกลุ่มนักเรียนนักศึกษาก็ใช้จ่ายเงินไงอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลใจนะกลุ่ม นักวิจัยเนี่ยใช้จ่ายเงินลงทุนไปนี่นะครับสุดท้ายแล้วมันก็ได้ผลงานออกมาสมหวังสมดังใจไงเดี๋ยวก็ได้กลับมานะเดี๋ยวพอดาวย้ายๆออกไปเนี่ยเดี๋ยวมีนก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เสียไปนั้นกลับมาแต่มองว่าถ้าจะทำอะไรเนี่ยเรียกว่ามองแผนระยะยาวหน่อยแล้วกันนะสำหรับกลุ่มการค้าการลงทุนที่จะต้องหวังกำไรหรือเม็ดเงินนะกลับเข้ามาเนี่ยต้องมองวางแผนระยะยาวแต่ถ้าเป็นกลุ่มการศึกษานะ มาไม่ต้องกลัวหรอกนะถือว่าลุยได้เลยเต็มที่นะเต็มกำลังได้นะครับ ทีนี้นะครับดาวมฤตยูพอโคจรไปในลักษณะแบบนั้นนะปกติดาวมฤตยูเนี่ยจะโคจรย้ายราศีทีเนี่ยจะย้าย7ปีเต็มนะ ในลูกในเนี่ยในลูกในเขาก็เคลื่อนที่ตลอดเวลานะแต่ว่าในไอ้ลูกนอกที่เราเห็นเนี่ยย้ายในภาคราศีเนี่ยจะ7ปีเต็ม ไปอยู่ในภพศาสตร์ชะแล้วนะพอไปอยู่ในภพศาสตร์ชะการเงินเดี๋ยวไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวมันก็ฟื้นขึ้นค่อยๆฟูขึ้นนะในช่วงต่อๆไปนั่นเองการที่มฤตยูย้ายไปในลักษณะแบบนี้นะครับบางครั้งเนี่ยเขาเรียกว่าทำให้นะชาวมีนเนี่ยรู้สึกแบบ แอบโดดเดี่ยวนะแอบโดดเดี่ยวนิดนึงนะครับ โดดเดี่ยวตรงที่ว่าเราต้อง มุ่งมั่นไงที่จะทำหน้าที่ต่างๆที่เราได้รับมอบหมายให้สำเร็จนะครับเดี๋ยวมันก็โล่งเดี๋ยวมันก็โปร่งขึ้นนะแต่พระพฤหัสเนี่ยมาที่มาจากภพกรรมะเนี่ยนะครับเป็นตัวบ่งบอกเลยว่ามีนควรเต็มที่นะกับตัวเองนะไม่ต้องไปใส่ใจคนอื่นแล้วนะเต็มที่กับตัวเองแล้วก็เต็มที่กับสิ่งที่ตัวเองนั้นได้กระทำนะครับเพราะความสำเร็จนั้นตั้งรออยู่เบื้องหน้านะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่มีความโดดเด่นนะที่จะเหมือนตายแล้วฟื้นนะเหมือนได้เกิดใหม่นะเหมือนจะมีประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับแต่เรื่องสภาพคล่องทางการเงินอาจจะต้องทำใจนิดหนึ่งครับ
ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ ดลบันดาลให้ทุกๆลัคนาราศีรวยทรัพย์รุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีความสุขในความรัก เป็นเศรษฐีในปี 2565 นี้เลยครับ